พี่น้องครับ บริบทสถานการณ์การเมืองในวันนี้ภายในพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลระส่ำระสายเป็นอย่างยิ่งนะครับ พรรคเพื่อไทยเองก็มีเหตุมาจากคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ของทักษิณชินวัตรนะครับและคดีวินิจฉัยคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินซึ่งดูแล้วก็จะไม่รอดทั้งคู่เลยนะครับส่วนพรรคก้าวไกลก็คือคดียุบพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งมีความน่าจะเป็นอย่างสูงนะครับที่จะมีการยุบพรรคก้าวไกลเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องครับจึงมีข่าวในเชิงลับนะครับว่ามีสสงูเห่าของพรรคเพื่อไทยจำนวน สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับนำโดยอดีตรัฐมนตรีในพื้นที่ภาคอีสานนะครับได้ติดต่อไปสวามิภักดิ์ต่อ บิ๊กบ้านในป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่สสงูเห่าของพรรคก้าวไกลจำนวน สามสิบ ที่นั่งโดยประมาณนะครับได้รับการติดต่อจากนายทุนเจ้าของพรรคฝ่ายรัฐบาลพรรคหนึ่งนะครับให้ติดต่อย้ายพรรคมาอยู่ในพรรคของตนเองนะครับหากมีการยุบพรรคก้าวไกลจริงๆนะครับพี่น้องครับ ตัวเลขสสระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ที่นั่งนะครับจะเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลเลยนะครับเพราะพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลมีสสรวมกันทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบ ที่นั่งนะครับถ้าหาก มีการย้ายพรรคย้ายขั้วไป หกสิบ ที่นั่งนะครับจะทำให้สสของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเหลือเพียง สองร้อยสามสิบ ที่นั่งเท่านั้นนะครับซึ่งไม่เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็จะทำให้พรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งหลายนะครับจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับในขณะที่จะผลักดันให้พรรคเพื่อไทยและก้าวพรรคก้าวพรรคใหม่ของก้าวไกลนะครับไปเป็นพรรคฝ่ายค้านแทนนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องจับตาดูในวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งประเด็นสำคัญทางการเมือง สามถึงสี่ ประเด็นนะครับจะมารวมกันอยู่ในวันนั้นแทบจะทั้งหมดนะครับพี่น้องคิดเห็นอย่างไรส่งกันมาได้เลยครับขอบพระคุณครับ